อายุ สิบหก ปีที่เกิดมาสิบห้า
สวัสดีครับ
ปีเต็มๆ
พอดีมี
มาถึงมาล้าง
เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ถามกันมานะครับว่าเจ้า GPS เมนูแบบดุกดิกแบบเนี้ยนะครับ มันเชื่อมต่อ
สามารถสื่อสารกันได้
บลูทูธกับโทรศัพท์ทำไมมันเชื่อมต่อยากกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีให้ดูนะครับ
ดูอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ต้นครับ เรา
ก็เปิด
ตาดู ไม่มีใครและ
บลูทูธที่โทรศัพท์นะครับ
ในสายตาและความรู้สึกเขาคนนั้น
ครับ เปิดเมนูบลูทูธของ GPS รุ่นเมนูตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยที่ตัวโทรศัพท์นะครับ มันจะมี เมนู เหมือนกับ อนุญาตให้ GPS เนี่ยค้นหาตัวโทรศัพท์ได้นะครับ ให้เรา enable มันนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ enable เนี่ยมัน ค้นหาโทรศัพท์ไม่เจอนะครับ
แม้ว่าอายุจะมากแล้วแต่ทำไมยังดูสดใสจังเลยครับ เพราะผมทำประกันโครงการเมืองไทยสูงวัยยิ้มยิ้มครับ อันนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ยิ้มก่อนเพราะสมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปี ยิ้มยาวคุ้มครองชีวิตถึงอายุ เก้าสิบปี
ตอนนี้ GPS ก็ค้นหา
ที่เพราะคุ้มครองชีวิตสูงสุดสองแสน
โทรศัพท์นะครับ
บาท โดยไม่ต้องตรวจสุขภาพ และไม่มีคำถามสุขภาพครับ โทรเลยครับ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า โครงการเมืองไทยสูงวัยยิ้มยิ้ม พิเศษคุ้มครองอุบัติเหตุสาธารณะสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญา อย่างผมเนี่ยเบี้ยประกันเพียงวันละ
เนี่ยครับเจอ พอเจอปุ๊บ ให้เรา
เมืองไทยสูงวัยยิ้มยิ้มเรายิ้มได้ลูกหลานก็ยิ้มได้
ติ๊กที่ตัวโทรศัพท์นะครับแล้วพร้อมทั้ง กดที่ตัว ตรงนี้นะครับ
พบกับรูป
รหัสมันตั้งไว้อยู่แล้ว หนึ่ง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  หรือเราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับเพื่อที่ให้ตัวโทรศัพท์เนี่ย
จาง
มันเชื่อมต่อกับ
เย็นล้ำวันหน้า
GPS โดยผ่านรหัสหมายเลขนี้นะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ แล้วเดี๋ยวตัว
รูขุมขน
โทรศัพท์เนี่ยมันก็จะขึ้นเมนูให้เราป้อนรหัสตามนี้นะฮะ
ดูเรียบ 유연하게
เห็นไหมครับ เราก็ ป้อนเข้าไปเลยนะครับ
ใหม่มิสทีน บี บี ครีมรูปแบบผลักจากเกาหลี มิสทีนมาแล้วค่ะ วันจันทร์เกาะอก วันพุธสายเดี่ยว รู้ไหม ผิวใต้วงแขนกว่าจะพร้อมโชว์ในแต่ละวัน คุณต้องถอนทำร้ายจนถึงเซลล์ผิว ใหม่นวัตกรรม Cell Repair จากนีเวียดีโอไวท์ช่วยฟื้นบำรุงเซลล์ผิวคล้ำเสียให้ดูกระจ่าง ผิวรูขุมขนดูกระชับ ดูเรียบเนียน พิสูจน์
ตอนนี้ GPS กำลังทำการเชื่อม
วันหยุด
ต่อนะครับ
โชว์
ให้รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ใหม่นีเวียดีโอไวท์ Cell Repair เพราะความสวยงามคือความมั่นใจ
ต้องทำให้เหมือนใคร สดชื่นยามใจ ว่าใครสนุกได้อย่างใจ เพราะเราแตกต่างแต่ความไม่เหมือน
สดชื่นหรือยังก็สนุกได้อย่างแตกต่าง
ลิปเปิลไอซ์ทีเลมอนและลิปเปิลพีชขนาดใหม่
อีซูซุดีแม็กซ์ซูเปอร์แพลตินัมนำทางรวย ผมใช้ทุกวัน ทั้งเที่ยว ทั้งทำงาน ประหยัดน้ำมันจริง รวยจริงๆ ศูนย์บริการเจอหมด
อุ่นใจแต่แต่เจ้า
ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ เราอยากจะโทรเราก็กดได้แล้วครับ เห็นไหมครับ
อร่อยได้ไม่จำกัดปริมาณฟาร์มเฮาส์ของโปรดจากเราทุกวัน อีซูซุดีแม็กซ์ซูเปอร์แพลตินัมนำทางรวย เบรกดี เข้าโค้งหายห่วง รวย
เพียงเท่านี้ครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้แล้วครับ หวังว่าคงไม่งงนะครับ
อีซูซุดีแม็กซ์
ยังไงก็โทรสอบถามได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ